อาหารเช้าของทุกวัน เพิ่งจะตื่นนอน กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมง หกโมงเช้า สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของแพท สารพัดผักปั่น อันนี้เป็นยอด ข้าวสาลีเนาะ ต้นอ่อนของข้าวสาลี ต้นอ่อนของข้าวสาลี แล้วก็มีพวกผักใบเขียวต่างๆที่ขายอยู่ในเซฟเวย์อ่ะ ไม่รู้อะไรบ้าง แล้วนี่เป็นพวกแครอท อันนี้มะนาวเอาไว้แต่งรส เพราะว่าผักมันออกจะเหม็นเขียวขมๆเนาะ แล้วก็บีบให้มันเปรี้ยวๆหน่อย นี่ก็เป็นน้ำ น้ำเปล่า น้ำเปล่ากับน้ำแข็ง ใส่ลงไปเล็กน้อย เพราะเครื่องปั่นมันอุณหภูมิมันสูง ปั่นตืดสีกันนานๆ มันจะทำให้ร้อน แล้วผักมันจะสุกได้ เราก็เลยต้องใช้น้ำเย็นกับน้ำแข็ง เพื่อจะ drop ไม่ให้มันสุก ให้ผักเราสุกนั่นเอง นี่ก็เป็นน้ำกับน้ำแข็ง ผักเรามันจะได้สดตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะเอาผักใส่ในนี้ ครั้งแรกแล้วก็ใส่ผักไป ยัดลงไป แพทจะกินแบบนี้เกือบทุกวันนะ ถ้าวันไหนไม่มีเวลาก็ไม่ได้ทำ แต่น่าจะเกือบทุกวัน ถ้าไม่ได้กินก็จะเป็นพวกนมอัลมอนด์มิลค์ใส่กับเม็ดไอ้เนี่ย เม็ดเจีย เขาเรียกอะไร เม็ดอะไรก็ไม่รู้ที่เหมือนเม็ดแมงลักอะ เรียกไม่ถูกอีกแล้ว มันนอกจริงนะ แพทนี่ชอบทำอะไรเปิ่นๆนะ บางทีแบบ <laughs> นึกไม่ออกก็เออเออไปซะงั้นนะใส่ลงไปแล้วเราก็เอาไปปั่นนะ อันนั้นต้น เนี่ย ต้น ต้นอ่อนของข้าวสาลีเนี่ยมีประโยชน์มากนะ กิน อันนี้เอาไว้ปรุงรสบีบเวลาเสร็จแล้วมากรอง เราก็จะไปปั่นกัน ปั่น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 นี่เครื่องปั่น แล้วเดี๋ยวขอเวลาปั่นก่อน นี่เครื่องปั่น ปั่นใส่เครื่องนี้เสร็จแล้วเราก็เอามากรอง ใช้ตะแกรงนี่แหละ ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เปิดอบออกมาเทใส่ลงไป ที่จริงจะกินทั้งกากก็ได้นะ ถ้าคนที่แบบ คอแข็งจริงๆอ่ะ <laughs> คอแข็งแบบชนิดว่าสายโหดอะนะ ถ้าคนที่เขาสายโหดจริงๆนะ กินทั้งกากเลยก็ได้ ไม่ว่ากัน แพทมันสายโหดนิดหน่อยแต่ไม่โหดเยอะ โหดนิดเดียว ก็เลยต้องแยกกาก กินไม่ไหว กินทั้งกากไม่ไหว อันนี้เราก็จะกรองเอา กรองเอาแต่น้ำมัน เนี่ย มันก็จะได้น้ำเขียวๆ มันก็จะได้น้ำเขียวๆ เดี๋ยวขอปรับกล้องก่อน น้ำเขียวๆเนี่ย เดี๋ยวขอเวลากรองก่อน สักครู่สักครู่มาเจอกันนะจ๊ะ กรองเรียบร้อยแล้วเราก็เอากากไปทิ้ง ถ้าเรามีต้นไม้เราเอาไปใส่ปุ๋ยเป็นต้นไม้ก็ได้ แต่แพทต้นไม้แพทตายหมดแล้ว มันหนาวทิ้งเลย ถ้างั้นเราเอาไปทำปุ๋ยก็ได้ อันนี้เราต้อง เสร็จแล้วเราก็ได้น้ำเขียวๆมาแล้ว เราจะบีบมะนาวใส่ เอาช้อนจกมะนาว ช้อนนี้ก็ได้ มีกากเหลือหน่อย ไม่เป็นไร ช้อนนี้จกมะนาวลงไป ควักมันลงไป จก ควักไส้มันออกมา จกจกควักควัก มันจะได้เปรี้ยวๆ ถ้ามันไม่ใส่เปรี้ยวแล้วมันกินไม่ได้ มันเหม็นเขียว อย่าทรมานฉันมากขนาดนั้น การรักษาสุขภาพก็พยายามจะทำตัวให้มันทรมานมาก ควรจะเปลี่ยนผักบ่อยๆนะ อาทิตย์หนึ่งอะเปลี่ยนครั้งหนึ่งอะเปลี่ยนไม่กินผักซ้ำซากจำเจนะจ๊ะ เพราะเราจะได้สารอาหารที่ซ้ำซากจำเจ เราต้องการสารอาหารที่มันหลากหลาย เป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันชนิด ฉะนั้นเราก็ควรที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ควรที่จะกินผักซ้ำซาก ถ้ากินผักซ้ำซากอาจจะทำให้เป็นพิษได้นะจ๊ะ จะบอกให้ เออ ตามนั้น เสียงอาจจะแหบๆนิดๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพิ่งตื่น ยังไม่ฟื้นจากที่นอน คลานขึ้นมา คลานออกมาจากตีห้าสิบห้า ตื่นทุกโมง ทุกวันตีห้าสิบห้า ตีห้าสี่สิบห้า แล้วคลานออกจากเตียงมา เสียงก็เลยแหบๆนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ได้น้ำเขียวๆมากิน น้ำเขียวๆแล้วแก้วฉันอยู่ไหนอะ ใครเอาแก้วฉันไปไหนในแก้วกินน้ำผักฉันอะ อืม ใส่ลงไปในแก้ว กินทั้งกระมังนี่ก็ได้นะ แต่เราเป็นคนที่มี อ่า มารยาทนิดหน่อยนะคะ เราไม่มีเยอะ แต่เรามีมารยาทนิดเดียว เราก็เลย ใส่แก้วกิน <laughs> ถ้าวันไหนขี้เกียจ ยกกินทั้งถ้วยเลย จบ อารมณ์นั้นแหละ เสร็จแล้วเราก็จะมาดื่มกัน ขอเวลาปรับกล้องก่อนนะ <laughs> เสียงเหมือน <laughs> เอ๊ะ ยังไงเนี่ย เสียงเหมือนหนังผี จะยืดยืดยันยานจะเป็นหนังผีเป็นหนังเป็นหนังไอ้ไอ้สยองขวัญไปซะแล้ว สับสน เราก็มาดื่มกัน คลิปมันอาจจะย้อนแสงหน้ามันอาจจะดำนิดนึงแสงไฟ แสงไฟ โอเคเราไปสนใจ เพราะว่ามันมืดอยู่ข้างนอกมันก็ยังมืด มันไม่รู้จะตั้งกล้องตรงไหนละ เอาตรงนี้แล้วกัน เราก็ได้น้ำดื่มตอนเช้ามาแล้วสดๆ เป็นผักสดๆนะจ๊ะ คนก่อน คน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  เขียวเขียวคนคนน่ากินไหมล่ะ น่ากินแล้วก็มาชนแก้วกันตอนเช้า ตอนเช้าเราดื่มน้ำผัก ตอนเย็นเราดื่มไวน์ เข้ากันไหม เออดูมันขัดแย้งกันนิดหน่อยนะ เช้าน้ำผักเย็น drink ไวน์ โอเค <laughs> มันขัดแย้งกันหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไร เรา เราก็ไม่ใช่รักษาสุขภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีตะแบงบ้าง เรายังไม่ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ อ่า เป็นเยอะขนาดนั้น <laughs> ยังไม่ถือศีล <laughs> ก็ยังดื่มไวน์ได้นะ ไม่ถือศีลก็ดื่มไวน์ได้ โอเค เราไม่ผิด ดื่ม พูดมากก็เลย ดื่มสักทีเถอะ
I see him.
อือหือ
Oh.
กากมะนาว sorry อร่อยมาก เปรี้ยว เหม็นเขียวนิดๆ รสชาติ สำหรับคนคอแข็งๆ สายโหดสายฮา <laughs> สายโหดอย่างเดียว มา ไปละ หมดเกลี้ยง ส่งสามีไปทำงานก่อน บ๊ายบาย